สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ใน part ของมิตินักรบอยู่ที่ชั้นที่ 30 นะครับ อันนี้เป็น stat นะ ทุกคนดูได้นะครับ ก็ เริ่มกันเลยนะครับ มา อันนี้เราก็พยายามยิงกระจายนะ ในส่วนของแอดเนี่ยเพื่อให้ได้คีมานะครับ แอดจะทำยิงแบบกระจายนะเนี่ยก็จะมีคีโผล่มาบ้างนะครับ โอกาสคีเนี่ยจะติดเยอะนะ โอเคให้เราดู turn ไว้นะครับ ก็ turn ถ้าปล่อยไฟหรือพ่นไฟลงพื้นเนี่ยแล้วขยับมานิดนึงนะ ให้เราหลบ นะครับ แล้วก็ยิงไปนะครับ จะเห็นว่าแอดยิงกระจายตลอดเลย turn ถัดมาจะเป็นมันปล่อยพายุใส่เรานะ มันก็จะผลักเราด้วยนะครับ ให้ดู turn นี้ดีๆนะ เพราะว่าเราสามารถเรียกว่าตกจากไอ้พื้นที่เรายืนได้นะครับ นี่ turn ถัดมาให้เราแช่นะ อันเนี้ย เกมนี้นะครับ ไฟกับแช่น้ำแข็งเนี่ยสามารถดับกันได้เนาะ เราจะเห็นเลยว่าในด่านมังกรเนี่ยเราจะเห็นบ่อยๆมากเลยนะครับว่า เนี่ยน้ำแข็งสามารถแบบ กันไฟได้นะครับ นี่ด่านนี้ก็เป็นเช่นกันนะ ดูพื้นก็จะถูกเรียกว่าไงดับไปเลยนะครับ อันนี้เราก็พาวเลยนะ ได้พาวก็พาวนะครับ ทุกคนดู turn ไว้นะ นี่ ปุ๊บเสือดาวติดนะครับ หรือ double นะ ใน PC คือ double นะครับ นี่แล้วก็กดตัวของ skill 2นะ เพื่อให้ได้ damage แล้วก็เลือดด้วยนะครับ เพิ่มเลือดแล้วก็ยิงกระจายไปเลย ดูเหมือนมังกรมันก็อึดอยู่นะครับ คือมันเป็นระดับฝันร้ายนะ มันก็จะแบบ เรียกว่าไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่ายากอยู่นะครับ อันนี้ก็เดินมาหลบนิดนึงนะครับ แล้วก็ ยิงปกติเลย เดี๋ยว turn ถัดไปเขาก็จะใช้พายุผลักเรานะ เหมือนเดิมเลยนะครับ ไอ้แผ่น3แผ่นเนี่ยเวลาโดนไฟเยอะๆ มันสามารถหลุดลงไปได้นะครับ ถ้าเราตกไป ก็คือตายนะครับ ข้างล่างเป็นลาวานะ นี่แล้วก็ใช้น้ำแข็งเดิมนะครับ มันก็จะแบบว่าดับไฟได้ด้วยนี่ โอเคพาวนะ นะฮะมันจะมีหลอดตรงนี้เตือนเราด้วยนะ อุณหภูมิสูงอะไรเงี้ยครับ แอดจะพยายามเดินมาข้างหน้าไว้นะครับ พอดีว่าแอดเล่นเนี่ยแอดจะเหลือแผ่นข้างหน้าไว้นะ จะได้ยิงง่ายๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ระวังด้วยนะ ระวังเดี๋ยวเรียกว่าตัว damage มันค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ ตัวมังกร ก็เพิ่มเลือดไปนะครับ มันพ่นไฟมาแล้ว นะครับ อันนี้แอดก็ขยับเหมือนเดิมนะ แล้วก็เผานะครับ โอเค เบิ้ลติดอีกแล้วนะครับ ว่าดวงดีนะตานี้ เบิ้ลช่วยได้เยอะนะครับ ก็เราสามารถกดตัว skill 2ได้เลยนะครับ กด skill 2ไปนะครับ ปาไป ทีนี้มันก็จะผลักเรา เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็กดแช่นะ แล้วก็ดับไฟ ฟึบ โอเค นี่ทุกคนจะเริ่มเห็นแล้วเนี่ยนะ มันก็จะเริ่มหายไปหายไปนะ ตัวของพื้นนะครับ ยิ่งอุณหภูมิสูงเนี่ยมันก็ยิ่งหายไปนะครับ อันนี้เราต้องรีบจบนิดนึงนะสำหรับด่านนี้ ถ้าใครแรงๆเนี่ยสามารถใช้ไก่แล้วก็ตั้งไก่แล้วพาวบอสอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จบให้ไวนะ เกมนี้อยู่ เรียกว่าด่านนี้อยู่นานไม่ได้นะครับ นี่แอดก็เดินมาข้างหน้านะ กด skill นะครับ กด skill 2เนาะ แล้วก็ปาไปเลยนะครับ ฟึบ อาจจะยิง100เลยนะ ฟูบโอเค ลดไป4เปอร์นะครับ เนี่ยฮะ พื้นเราก็จะอยู่ไม่ได้แล้วนะ อยู่ได้ไม่กี่ turn นะครับ อันนี้แอดก็ยัดเลยนะ ลุ้นเหมือนกันนะครับเนี่ย กลัวไม่ผ่านเหมือนกันนะ เพราะว่า พื้นมันจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าพื้นมันตรงกลางหล่นไปแล้วนะ นี่ฮะ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เรายิงไปก่อนนะ อันนี้แอดกำลังดูอยู่นะครับว่าตาหน้ามันจะผลักเรานะ แอดก็เลยยังไม่ได้แช่นะครับ แอดเก็บแช่ไว้อีก turn นึงนะ จะเป็น turn ที่เขา พ่นไฟไอตัวใหญ่ๆนะครับ นี่เราก็แช่นะ นี่ แล้วก็สามารถยืนพื้นได้อีกสัก 2-3 turn อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการที่แบบว่ายิงบอสให้ล้มได้แล้วนะครับ โอเค นี่แอดก็พาวเลยนะ ปึ๊บ โอเค เหลือ3เปอร์ 2เปอร์ โอเคนะครับ อันนี้เราก็รีบจบบอสเลยนะ โอเค ปิดบอสได้พอดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของมิตินักรบชั้นที่ 30 ระดับฝันร้าย ฝากทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่องเราสามารถแบบเรียกว่า ให้กำลังใจสนับสนุนแอดมินได้แล้วนะครับ โดยการกด Super Thanks นะ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นตัวของ Member นะครับ สามารถกดเข้ามาได้นะ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ แอดมินขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย